โอเค มาแล้ว โอเค โอเค โอเคเด็กๆอันนี้น่า ดูใน YouTube ซิมันขึ้นไหม ขึ้นไหมคะ ขึ้นเนาะ ไหนเด็กๆถ้าขึ้นเด็กๆพิมพ์อะไรมาในไลฟ์สักหน่อยพี่คะเร็ว สวัสดีค่ะ พี่เอแคร์เอแคร์มาตลอดนะคะเอแคร์มาตลอดเลยนะคะพี่เอแคร์มาตลอดเลย พร้อมยังโลก พร้อมแล้วนะฮะ Are you ready นะคะวอเอเอนะคะวอเอเอวันนี้เราจะมาวอเอเอกันนะคะเรียกโลกสมบัติธาตุที่ออกบ่อย มันมีธาตุที่กลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่า transition จำเป็นจะต้องจำให้ได้ธาตุ transition จะเป็นจะต้องจำให้ได้ตัวที่ 21ถึงตัวที่ 30 นักเรียนบอกสู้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 นะคะนะฮะสู้ๆแบบนะคะนะ สู้แบบนะคะนะฮะเรียกโลกมาไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันไปได้ไกลนะคะจำให้ได้ก่อนสแกนเดียมไทเทเนียมวานาเดียมโครเมียมแมงกานีสเหล็กโคบอลต์นิกเกิล copper zinc เด็กๆฮะสแกนเดียมไทเทเนียมวานาเดียมโครเมียมแมงกานีสเหล็กโคบอลต์นิกเกิล copper zinc พี่โป้ค่ะหนูจำไม่ได้หรอกค่ะนะคะ นี่ พี่โป้มีวิธีการ จำไปเลยนะคะ สาวไทยวิ่งเข้า สาวไทยวิ่งเข้าเหมืองเหล็ก โอ้ทำไมภาพไม่ขึ้น สาวไทยวิ่งเข้าเหมืองเหล็ก นะฮะ สาวไทย วิ่งเข้าเหมืองเหล็กนะฮะแล้วโคนิคอปซิง แป๊บนึงนะ เน็ตไม่ดีแน่เลยมาเลยไลฟ์สวัสดีค่ะ พี่โป้งเหน่งนะคะ <laughs> แรงมากแต่ละคนนะคะ สวัสดีค่ะ หนูแชร์ให้แล้วค่ะ แชร์เข้ากลุ่มคนตาบอด แรงมากทำไมเด็กเรียนวันนี้แรงอย่างนี้ แชร์เข้ากลุ่มคนตาบอดบูลลี่ด้วยนะบูลลี่ด้วยนะ เด็กคะอินเทอร์เน็ตโรงเรียนเราไม่เป็นใจเลยอะนะคะ อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะเด็กๆไม่เป็นไรนะเด็กๆไปดูไลฟ์เก่าของพี่โป้เอาก็ได้เนาะไปดูไลฟ์เก่ามันมีตัวไลฟ์เก่าอยู่นะคะ เนี่ยอินเทอร์เน็ตไม่ไปเลย จืดดืดดืดดืด อ่ะ สาวไทยวิ่งเข้าเหมืองเหล็กโคนิคอปซิงค่ะเด็กๆสาว เดียมวิ่งนะฮะวาเน เดียมมาเข้านะฮะโครเมียมนะฮะเหมืองก็แมงกานีสนะฮะเหล็กนะฮะเหล็กก็คือเหล็กโคคือโคบอลต์นิกเกิลนิกเกิลแล้วก็ซิงค์นะฮะสาวไทยวิ่งเข้าเหมืองเหล็กโคนิคอปซิงค์ ยอมแพ้ค่ะ นะฮะสาวไทยวิ่งเข้าเหมืองเหล็กโคนิคอปซิงนะฮะสาวไทยวิ่งเข้าเหมืองเหล็กโคนิคอปซิง